มีสามเรือนอีกเรือนนึงตอนนี้อยู่กับมัน
อือฮึ
อืม
หนูหยิบขึ้นมาแล้วสายมันขาดเนาะก็เลยหลุดมือแล้วบอกว่าเอาไปซ่อมให้หน่อย
แล้วแล้ว แล้วพี่ไปเจอกับไอ้คนที่เอานาฬิกาพี่ไปได้ไงฮะ
มันไปอยู่ร้านมันมันไป
ที่ร้าน ขายนาฬิกา
ไปหาหนูที่ร้าน คือว่ามันไปหนูเปิดร้านใช่ไหม
อืม
แล้วมันก็ไปขายนาฬิกานอนน้อยหันษาบาร์
ร้านอะไรครับพี่อันนี้ร้านอะไรฮะ อ๋อ
แล้วมันไปขายนาฬิกาเสร็จแล้วก็เลยพอดีวันนั้นถือนาฬิกาไปอย่างเงี้ยสามเรือนก็เลยบอกว่าเออพี่เปลี่ยนถ่านให้หน่อยแล้วมันก็หยิบมาอุ้ยพี่ของพี่ของแพงนะเนี่ย อ๋อใช่ค่ะ พี่พี่ผมเอากล่องของผมไว้กับพี่นะ แล้วเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้พี่เดี๋ยวผมมาที่ร้านผมมันหายประมาณครึ่งชั่วโมงบอก
อยู่นาน
เหมือนไหม
นาน
อยู่เป็นชั่วโมงนั่น
เหรอเ
เป็น
แหละ
ป็นชั่วโมงใช่ไหม
ชั่วโมงเลย ไปโคตรนาน
พอมันกลับมาถึงปุ๊บมันก็ใส่ห่อนี้แหละมาให้ก็เลยหยิบมาดูอีกอันนึงเอาพี่ทำไมนาฬิกามันไม่เดินพี่ปรับเองแล้วกันบอกเราอย่างเงี้ยเนาะผมรีบ
แล้วเขาก็รีบไปเลยใช่ไหม
อีกอันนึงหนูก็จับมาสายก็หลุด สายหลุดเขาบอกเฮ้ยสักพักนึงมันก็มาขายไอ้นี่ให้ ก็ก็รู้อยู่ของปลอมต่อไม่ได้แปดร้อยมันถูกก็เลยเอา
อืม ครับ
เออ
อืม
แล้วเราเราได้ติดตามเพจหรือติดตามข่าวบ้างไหมว่าบุคคลที่เราฝากนาฬิกาไปเคยกระทำความผิดไปแล้วไม่เคยเลยใช่เราไม่รู้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่รู้เสร็จแล้วหนูก็มานั่ง หนูเดินไปร้านเพื่อนเลยมานั่งเฮ้ยทำไมนาฬิกามันหนักอย่างนี้วะ ของของของหนูมันไม่ได้หนักอย่างนี้เฮ้ยก็เลยดูแล้วพอเฮ้ยพี่เรียกมาทีนี้ใส่ตัวหนึ่งสีขาวเหมือนแบบเดียวกันเดะแต่ไม่ใช่แบบนี้
ครับ แล้วเขาเอ่อผู้เอ่อ
เอามาเปรียบเทียบกันก็ซื้อพร้อมกันไงเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วแล้วทีนี้ก็เลยมาดูเฮ้ยไอ้นี่ก็ไม่เดินแล้วแถมถลอกหมดเลย
ครับ ครับ
เซรามิกมันไม่ถลอกแบบนี้นะพี่ใช่ไหม ทุกมาดูรวมกันทั้งหมดเออรู้แล้วว่าเป็น มันไม่ใช่ของเรา
อือฮึ
แล้วน้อง ที่อยู่ในร้านน่ะ มันก็วิ่งมาพี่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 ดูวีโอนี่
อ๋อเพิ่งมารู้ทีหลังใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่แล้ว ก็เลยโทรหามันหกสายมันไม่รับ
ไม่รับเลยใช่ไหม
น้องก็เลยโทรไปบอกว่านาฬิกาไม่เดินพี่พี่มาเปลี่ยนให้หน่อย
บอกว่ามาเปลี่ยนให้หน่อยใหม่มันบอกว่ามันจะกลับมาแต่มันก็ไม่กลับมา
ครับผมครับผม
รอถึงหกโมงเช้า
ครับ
อืม
อืมแล้วเขาได้ไปทั้งหมดกี่เรือนครับ
จ้ะ
สาม
ราคารวมๆแล้วประมาณเท่าไหร่ครับสามเดือน
สามเรือนหมื่นแปด
สามเดือนหมื่นกว่าบาทเนาะเกือบสองหมื่นนะเนาะ
ประมาณหมื่น มันเป็นของก๊อปปี้เกรดเอแต่ว่ามันก็ไม่เป็นแบบนี้
อืม แต่มันก็มันก็ดีดีกว่าตัวนี้ใช่ไหม
มันก็ดีกว่านี้ใช่แล้วทุกตัวที่หนูซื้อร้านคุณแดงเขาจะมีประทับตาของเขาตรงนี้
อ๋อคือคือที่พี่จับทางถูกก็คือตรงของพี่มีตาประทับตาคุณแดงไว้
อ๋อ อืม
ใช่ค่ะ
อืมก็เลยรู้ว่าเราโดนหลอกแล้ว
เพราะว่าจะซื้อ นาฬิกาอยู่แค่ร้านเดียว
อืม
ครับอืม
แต่ของมันอะ แล้วมันมาแบบลนๆรีบๆมารีบๆ
ยังดีที่ว่ามันยังให้ถ่ายรูปไว้
เมื่อกี้นี่มันโทรมาไม่ใช่เหรอ
อ๋อคือรูปรูปที่เราลงนั่นก็คือเป็นรูปที่เขาเราถ่ายจากหน้าร้านเขา
ใช่ที่เพิ่งถ่ายที่หลังร้าน
ปัดไป ปัดได้
มันมาคนเดียวนะมันมีมอเตอร์ไซค์มารับมันบอกอ่ะ
นี่พวกนี้มันจะมีมอไซค์มีมอไซค์มาปล่อยมันลงแล้วก็ไปจอดรอ
มีมีมี
ค่ะ
โอ้โฮ จอดยับเลย
บางคนยังไม่ไปหา <coughs> ร้านที่
นี่มันก็คงจะวิ่งไปหาแบบนาฬิกาที่คล้ายๆกันอะเนาะ
มันเหมือนแบบ อ่า
อืม
ได้ครับคุณ
พี่ใช่ไหมคะ
นั่งนั่งคุย นั่งนั่ง
เออ
ใช่ไหม
ก็ไอ้นี่ของมึงที่มึงเอามาเปลี่ยนเป็นของปลอมไม่ใช่เหรอ
ไหนครับ
เนี่ยใครๆเขาก็บอกยิ่งมีช่างนาฬิกามาเขาก็ดูกันทุกคน
ไม่ใช่ของผมครับ
อ่ะ
พี่ให้ตัวนี้ของตัวนี้มา
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้อ่ะเล่าเล่าทีละฝั่งอ่ะพี่เล่าก่อนครับเหตุการณ์เป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
พี่ไปเปิดกล้อง
เอ้ยอยู่ไหน
ฟังฟังก่อน อ่ะพี่พี่เล่า
ถ้ามีคนเราก่อน
กล้องแล้วก็ให้เพื่อนคน
พี่เล่าเหตุการณ์ก่อน ว่าว่าเกิดขึ้นยังไงอ่ะ
กล้องมันมีทั้งหมดหกตัว
ครับผม
อืม แล้วถ้ามึงไม่เอาแบบนี้มาให้กูกูจะทำให้ใคร
อ่ะพี่คุยดีๆคุยดีๆผมเชิญมาเนี่ยเพื่อให้ไกล่เกลี่ยนะครับให้คุยกันก่อนว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเพราะผมก็ไม่ทราบว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยๆคุยกันไม่ต้องขึ้นมึงขึ้นกูคุยกันปกตินะครับ
คุยดีๆครับผม
อ่ะช่วยเล่าเหตุการณ์ให้หน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็นี่เขาไปขายของที่ร้าน
ครับ
พอไปขายของที่ร้านเสร็จแล้วพอดี วันวันนั้นพอดีอย่างเมื่อคืนเอานาฬิกาไปสามตัวอืม
เดี๋ยวแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะฟังฟังก่อน
ฟังกันฟังกันเดี๋ยวก่อน
ก็เลยบอกมันว่า ก็เลยบอกมันบอกว่าเปลี่ยนถ่านนะเท่าไหร่อันละร้อยหนึ่งครับพี่ เอองั้นมีอยู่สามอันเปลี่ยนเท่าไหร่อุ้ยพี่พี่นี่พี่ของแพงนี่อืมของแพง
อืม
เสร็จแล้วปุ๊บมันก็เอาของของมันอ่ะที่อยู่ในกล่องอ่ะ ฝากเราไว้แล้วมันก็บอกว่าพี่ผมเอาของผมอ่ะประกันให้นะ แต่ผมเอาของพี่อ่ะไปเปลี่ยนถ่านให้ที่ร้านนะเดี๋ยวผมมา หายไปอ่ะ
แล้วพี่
เดี๋ยวครับ
ฟังก่อนฟังก่อน
ก็
อ่ะ
แล้วอ่ะน้องอ่ะน้องในทางนี้คิดว่าสามสิบนาทีแต่น้องในร้านบอกมันหายไปเกือบชั่วโมงเลยนะพี่อืม พอมาถึงปุ๊บก็ยื่นให้ก็ดูแบบผ่านๆ ก็ไม่ได้มองดีอ่ะเพราะว่าหลังบ้านอ่ะมันจะเป็นเป็นไฟสลัว
อืม
มันจะเป็นไฟมืดอ่ะอืมพอมาปุ๊บ ไอ้นี้ก็ดูแบบผ่านๆโอเคเก็บส่วนนี้พอหยิบลงมาปุ๊บหลุดหลุดมือสายขาดปั๊บก็เลยบอกว่าเอองั้นเอานี้ไปซ่อมให้ด้วยนะ เขาบอกเออถ้าพี่ไม่ไว้ใจผมพี่ก็ถ่ายรูปผมไว้เลย แต่ตอนนี้รู้แล้วแหละว่าร้านเรามีกล้องอ่า เออเออก็ถ่ายรูปมัน ก็เลยขายตัวนี้ให้แปดร้อยก็คิดว่าเออแปดร้อยซื้อเพราะถูกเออ แล้วมันบอกสามร้อยมันบอกโอ้ยผมขับรถถึงจอมเทียนนู่นนั่นนี่เอองั้นเอาไปสี่ร้อยแล้วกันไอ้ค่าเปลี่ยนนาฬิกาก็เลยเดินไปหลังบ้าน นั่งสักพักหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็เลยหยิบนาฬิกามาดูเฮ้ย มันไม่ใช่ของเราละเพราะของมันอยู่ของเราเนี่ย ซื้อมาตั้งปีครึ่ง นะแต่ไม่เคยได้ใส่ ก็อยู่อย่างนั้นแหละของของเราอ่ะเรารู้ว่าเป็นยังไงอ่าก็เลยเรียก เพื่อนมาดูนู่นมาดูแล้วสักพักหนึ่ง น้องที่ร้านมันก็วิ่งมาพี่พี่พี่ดูคลิปนี้สิ เฮ้ยใช่นี่หว่าคุณ
ว่ามีฐานนาฬิกาไหมครับ
อืม
ใช่ไหมพี่
มีถ่านนาฬิกาไหมที่บอกว่ามี
อ่า พี่จะเปลี่ยน
อ่ะเล่ามาเลยอ่ะเล่ามาเลยเล่ามาเลยไม่ต้องถามเล่า
เราเราเราเวลา
ใช่ไหม
มาเลยอ่ะ
พี่จะเปลี่ยนและผมบอกว่ามีครับก้นละร้อย
อืม
ใช่ไหมพี่ แล้วก็ ผมบอกเอาเอาบล็อกผมไว้ไม่กล้าว่าถ้าพี่ไม่เชื่อผมถ่ายรูปผมไว้ก่อนแล้วผมไปเปลี่ยนนาฬิกาให้พี่
ก็กลับมามันไม่เหมือนเดิม ทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่แป๊บนึง
อ่าอ่าเอาเล่ามาอ่ะ
แป๊บนึงครับ
ทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม
แล้วก็ผมผมไปเปลี่ยนไว้สองตัวนี้พี่ดู
อ่ะโอเค
พี่ตั้งเวลา
ทีมกล้อง
ตั้งอ่าเดือนน้อง
เออตั้งจะเล่าให้ฟัง
ใส่ถุง
ไม่อยากจะเถียง
พี่บอกแบบนี้
ตั้งเสร็จใช่ไหมพอกลับมาใช่ไหม
นั่งก่อน
ใส่ถุง
จากวันที่สิบแปดกลายเป็นยี่สิบเอ็ดนาฬิกาไม่ตรงค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเล่าทีละคนเล่าทีละคน
แล้วพี่บอกใส่ถุงอ่ามันเดินนะน้องใส่ถุง
อ่า
แล้วก็เรื่องนี้ตัวทีนะเรื่องนี้นะ พี่ดูนะพี่ดู พี่ทำหล่นนะ
อันนี้
ใช่ตรงนี้ทำหล่นเขา
เงินตามไม่เข้ามาน่าจะ
ใช่
บอกว่าให้เปลี่ยนสาย
สามสี่ปีแล้วนะคะ
แล้วพี่บอก ซ่อมซ่อมให้พี่ดีพรุ่งนี้วางให้พี่
ตั้งแต่หนูไปโรงแรมมาไม่เคยเข้าเลย
ใช่ใช่
สองทุ่มใช่ไหมพี่
นี่เพิ่งมาเข้าตอนนี้
ใช่
อืม
อืมแล้วไงแต่กลับมามันไม่เหมือนเดิม
สามร้อยแปด
มันไม่เหมือนกันได้ไงครับ
ของของฉันยังไงก็ไม่เหมือนเดิม
แต่ถอนไม่ได้
พี่คะ
นาฬิกาคุณได้เปลี่ยนต่างครับ
เขาบอกว่าต้องให้ถอนไปถอน
อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะพูดนะแต่ฉันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าของ
อ่า
เงินเงิน
ของฉันไม่เหมือน
ผม
เข้าแค่
เดิม
ก็มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ
ฉันก็มั่นใจเหมือนกัน
เงินเข้าแผ่นหนึ่งหก
เออฉันก็มั่นใจ
อันนี้เป็นช่วงนี้เฉย
เอางี้คือ ทางเรายืนยันว่าเราไม่ได้เปลี่ยนนาฬิกา
เออ
ผมไม่ได้เปลี่ยนครับ
เขา นะแต่ทางนี้คือยืนยันว่านาฬิกาที่ได้รับมาเนี่ยไม่ใช่ของตัวเอง
แต่ทางนี้มั่นใจ มั่นใจแล้วเด็กในร้านมันรู้หนูนะ
แล้วก็ ครับ
หนูเป็นคนที่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่ของ
อันนี้มันเงินที่มันค้างบัญชีแกแล้วก็หัก
แล้วของของหนูไม่มีที่จะเก่าๆนานๆ
อืม
รวมๆหกแสน
หนูจะหยิบของใส่
พี่ดูนะ
สามปีสี่ปี
คนที่ว่าผมว่าจะเปลี่ยน
กูไม่โกงมึงหรอกกูเป็นบอสอยู่ร้าน
ตั้งแต่นี้เลยค่ะ
ผมผมว่าไม่มีปัญหาครับผมก็ไม่กลัวอยู่แล้วผมคนธรรมดาพี่
อ่าไม่ไม่ไม่ อ่า อ่าไม่เป็นไรไม่ไม่ได้ให้มาทะเลาะกันนะให้มาคุยกันอืมมาคุยกันดีๆใจเย็นๆไม่ต้องไม่ต้อง
ของอย่างแกนะคะ ตอนแรก
นั่นกันอ่ะ
คือแต่ก่อนหนูทำบ้านเช่าอยู่กับทองสิบเจ็ด
ไปมองกัน
แล้วเมื่อวานเอาเอาไปเปลี่ยนอะไรยังไง
เป็นเจ้าของบ้านเช่า บิสเนส